สวัสดีครับวันนี้จะมาอัดคลิปเล่นๆนะครับ ผมจะเล่นเกมเมาส์ในเกมนี้ครับแม่งไม่มีอะไรเล่นเลย เกมนี้ปัญญาอ่อนนะครับเกมแบบปัญญาอ่อน ไม่มีเกมเลย ทำไมคำเล็กใช่ไหม <laughs> อ้าว เกมก็หายหมด
ค่อยๆคิดนะลูกนะ
เฮิร์ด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  ไอ จี ที เอ ออนไลน์มันเล่นก็มันก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นไรไม่รู้ ไม่ นี่ครับ มันก็เล่นไม่ได้เหมือนกันเป็นไรไม่รู้ น่าเบื่อไม่มีอะไรเล่นเลยโอ้ เบื่อโคตรๆแม่งไม่มีอะไรเล่นเลยโอ้ ลบไปนะครับ พี่ ผมไม่นั่นไปนะครับ ขอ เพื่อความไม่สะดวก รักใช่ไหมครับ ผมก็จะเข้าเฟซมันขอค้าไปมึงครับจะมา ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็ยูทูบครับ ไม่มีคลิปในผมนะครับ การอัปโหลดคลิป ผมก็จะเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ